กราบเรียนประธานสภาที่เคารพครับกระผมฐากูร ยะแสงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงรายแม่สวยแม่ลาวเวียงป่าเป้าพรรคก้าวไกลครับ ผมขอร่วมอภิปรายตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญศึกษาแนวทางบูรณาการร่วมระหว่างกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และจังหวัดพื้นที่ในเขตป่าสงวนเพื่อลดขั้นตอนการอนุมัติของอธิบดีตามมาตรา 16 แห่งพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติปี 2507 และผมเห็นด้วย กับการตั้งคณะกรรมาธิการพิจารณาศึกษาแนวทางแก้ไขปัญหาการเข้าถึงสิทธิตามรัฐธรรมนูญ ด้านการพัฒนาสาธารณูปโภคโครงสร้างพื้นฐานของชุมชนท้องถิ่นในเขตป่าสงวนแห่งชาติและป่าอนุรักษ์ตามที่ท่านสสมานพคีรีภูบดลเพื่อนสมาชิกของผมเสนอ เนื่องด้วยเขตพื้นที่จังหวัดเชียงรายของผมเป็นเขตพื้นที่ป่าเป็นส่วนใหญ่ครับขอสไลด์นะครับสไลด์ โอเคครับมีพื้นที่ทั้งหมดอยู่ 892,800 ไร่ครับแล้วก็พื้นที่ส่วนใหญ่ 799,217 ไร่เป็นพื้นที่ป่าครับ ซึ่ง พื้นที่ทั้งหมดอยู่ภายใต้การดูแลของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับ คุณภาพชีวิตของพี่น้องในพื้นที่ไม่ได้รับการพัฒนาเท่าที่ควร ความเป็นอยู่ค่อนข้างยากลำบากเนื่องจากโครงการต่างๆที่จะทำในการพัฒนาพื้นที่เพื่อนำมาซึ่งการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของประชาชนจะติดปัญหาของการขออนุญาตป่าไม้เพราะอยู่ในเขตพื้นที่ป่าส่งผลให้ไม่สามารถพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนได้ครับขอสไลด์เพิ่มครับ ปัญหาการขาดแคลนโอกาส ของการขอขยายเขตไฟฟ้าทำให้การเดินทางสัญจรในเวลาค่ำคืนเป็นไปด้วยความยากลำบากครับ เป็นอันตรายต่อชีวิตทรัพย์สินยังส่งผลต่อเด็กนักเรียนขาดโอกาสทางการศึกษาในการเข้าถึงข้อมูลแหล่งเรียนรู้อยู่อาศัยในยามค่ำคืนที่ขาดแสงสว่างทุกหมู่บ้าน ทำให้โครงการ การขอไฟฟ้าเข้าหมู่บ้านเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับ พี่น้องหมู่บ้านและนักเรียนบนที่สูงได้รับโอกาสทางการศึกษามีคุณภาพชีวิตที่ดีและได้รับการศึกษาที่เท่าเทียมกันครับขอสไลด์ต่อครับ การขออนุญาตการสร้างสะพานข้ามลำน้ำครับช่วงเดือนที่แล้วผมได้ไปบ้านห้วยปูตำบลวาวีอำเภอแม่สวยครับ มันมีปัญหาในการสัญจรครับก็คือสัญจรได้แค่เดินเท้ากับจักรยานยนต์ครับรถยนต์ที่ใช้ในการขนส่งสินค้าทางการเกษตรไม่สามารถสัญจรผ่านไปได้ ยังเพราะว่าเส้นนี้ช่วงหน้าฝนครับมีความลึกและกระแสน้ำไหลเชี่ยวชาวบ้านต้องการสะพานครับแต่ ยังไม่สามารถขอได้เพราะติดคำว่าป่าไม้ครับ ครับขอสไลด์ต่อครับ ครับเส้นทางการสัญจรหลายหมู่บ้านไม่สามารถสร้างถนนเพิ่มหรือแก้สภาพ ถนนได้การเข้าออกหมู่บ้านของพี่น้องยากลำบากผู้อาศัยริมถนนต้องทนกับปัญหามลพิษทางฝุ่นทางเสียงจากถนนที่ผุพัน หลายพื้นที่เส้นทางลาดชันถนน มีรอยลึกผู้ป่วยไปรักษาลำบากในยามฤดูฝนครับปัญหาขยะครับขอสไลด์ต่อครับ ปัญหาขยะชุมชนที่อาศัยอยู่ในเขตป่าไม่สามารถบริหารจัดการได้เนื่องจากพื้นที่เขตป่าไม่สามารถสร้างศูนย์บริหารจัดการขยะในเขตป่าได้ทำให้ชาวบ้านที่ขาดความใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อมทิ้งขยะตามถนนหนทางตามจุดลับตาคนสร้างปัญหาสร้างมลพิษจากสารเคมีที่ตกค้างจาก ขยะไหลลงสู่แหล่งต้นน้ำสร้างความเสียหายที่เป็นอันตรายต่อชุมชนปลายน้ำครับ เมื่อพวกเขาเหล่านั้นไม่สามารถเลือกแหล่งที่เกิดได้ ต้องอยู่กับเขตป่าพวกเราในที่นี้จะทำอย่างไรให้พวกเขาเหล่านั้นได้อยู่อย่างผาสุกให้พวกเขาช่วย ดูแลป่าเพื่อสร้างอากาศที่ดีและรักษาป่าที่สมบูรณ์ให้กับปวงชนชาวไทยครับขอบคุณครับท่านประธานครับ